เกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี นะครับ มีคนปริศนา หืม
พี่แดงโอ้โห
เอาปล่อยออกไปแล้ว ไปแล้ว อะไร ไอ้นิกกี้
เอามาก็พอดีไลน์ไปนะ
อันไหนอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
พี่แดงไปถามดูสิว่าเขามาทำไม
เอามันเสียงได้ยินเสียงหัวเราะอ่ะ
เสียงหัวเราะนั่นแหละ
ไม่เขามากับใครอ่ะ
หื
มากับใคร
เขามาคนเดียว
เอาคนเดียวจะเป็น
ตอนแรกเขาเข้าไปนู่นหมามันเห่าบ้านบ้านนู้นอ่ะไปเปิดบ้านนู้นบ้านนี้น่ะ
อ๋อเหรอ
เออตั้มไลฟ์สดอยู่ก็เลยเอาไลฟ์สดเนี่ยคนเอามาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ย แจ้งตำรวจแล้วนะคะ
เหรอ
เออปล่อยหมาออกมาหมดแล้วบัดเนี้ย
โอ้โห
เอาจุบจุบจุบไปไปไป
อุ้ยเดี๋ยว
ไปไปจุบจุบจุบไปเลย ไปไปไป
ปล่อยไอ้ดิกกี้ไปโดนนะเนี่ยดิกกี้
ไปไป ไป เออ นั่นเร็วขอยันมางัดบ้านขอนี่แล้วก็อันนี้เด้
เอามาหัวเราะทำไมแถวนี้เนี่ย
ยังไหม
ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ้าว
ไปไหนจ้าพ่อวันนี้จ้า
อ้าวสวัสดีครับ
ไปไหนจ้า
มาดูว่าทำอะไรไง
โอ้ยทานข้าวพ่อ
อ๋อ ทานข้าวใช่ไหม
มาขอตังค์ด้วย
อ๋อ ขอตังอะไรตังไม่มีแล้ว ไม่ได้เอาตังมาวันเนี้ย
พ่อพ่อจะจะไปไหนพ่อ
ฮะจะมาดูว่าเขาบอกว่ามีคนเดินมาแถวนี้เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อกะคนเลยเองไม่ได้มา อะไรเองบอกไหม
ฮะ เหรอ
บอกไหมว่าจะซื้อชาขอซื้อชา
อ๋อเหรอ เอาแล้วจะไปไหนเนี่ย
บอกไหม
จะไปไหน
เธอซื้อเกิดว่าจะ ไปทางหน้าครับมาทางหลังครับบ้านบ้านบ้านไก่ครับ
มาทางหลังไปข้างหน้าค่ะ
เหรอ
มาจากบ้านไก่
อ๋อ
บ้านไก่บ้านโคกลางลูกแรกสองดีคนสี่เกิดมาจากที่สี่หกร้อยสิบสี่ครับ
แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปทางหน้า
อ๋อไปทางหน้าเลย
อ่าทางหน้าไปอ๋อ
ไอ ไอบ้านมะนาวเปล่าเนี่ย
ไปเรื่อยๆ
เป๊ะ จะไปว่าของเราจะไปซื้อซะเขาซื้อซะ
ฮะ <chuckles> อ๋อเหรอ
ไม่พอครับครับ
อา
กลับที่สาวกลับพ่อทุกทุกทุกอย่างกลับ
อ๋อเหรอ อารมณ์ดีเหมือนกันเนาะ
โอเค
กิน
เออคอยผม
เออ
ข้าว
เป็นเก๋ๆคอยก็ได้เมียอยู่ดอกเออ
อ๋อ
ได้เมียอยู่บ่
ว้ายก็ได้เลยพ่อบิ๊กเลยนะนี่
อืม
บ้านเลย
บ้านกูกลางบ้านไกล
อ๋อ
บ้านไปลูกไรช่องดีหัวสีกุบรถโอ้ฮะนี่นะ
กรุบเลือดกรุบเลือดโอ
โอ้นะครับ
หือ
มะเขือ
ก็ในสมัยเกิดวันจันทร์ที่สิบสองร้อยสิบสี่
เหรอ
บิดาชื่อ
สองพันห้าร้อยสิบสี่
เออสองพันห้าร้อยสิบสี่ บิดาชื่อนายสมัยหัวสีโอ้ยบ่แม่นนายทองหัวสี
อ๋อ
โอแวะกินข้าวบ่เนี่ย
อ๋ออันนี้เอารีโมตมาด้วยเหรอ ไหนเปิด
โอ้โทรศัพท์ด้วยน่ะ
เปิดทีวีให้ดูหน่อยสิเนี่ย
ช่องไหน
อ่า ช่อง เอาช่องเจ็ดไป
โทรศัพท์แล้วน่ะ
หือ
เมาหรือเปล่าคะ
ไม่
เสร็จแล้วจ้ะ
ไม่ ๆเอา
แล้ว
เอาเปิดแล้วเนาะ เอาที ไอ้รีโมตทีวี
โอ้
เขาก็เปิดให้ดูอยู่นั่นไง
พอแล้ว
อ่า ดูถ่ายทอด
นั่น
อ่า เกมโชว์อยู่
เมาอยู่บ่น่ะ
เอาอย่างมาเมาขอได้เงินน่ะ
เอาขอเงินอีก
ขอเงินอีกแล้ว ฮะ
เอายังมาเมา
อา
พ่อบอกนิดเลยเนี่ย
เหรอ
ลากาบเทียบเท่ากาบพ่อพระฤาษีพ่อพระลมลาซา
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ มีกระจกด้วย
ผู้นางเกาะ
มีกระจกด้วย
เอ้ยรอเพียงเจ้า
โอ้โฮ โอ้โฮนี่
ล้ำกับเป็นบาดนี้
เหรอ ฮะ
ล่าและน้ำของขาบักใบหัวสีนั้นนั่นแน่บ้าสะบันกันแต่เส้นแวบักบักเออบักไม้มันบ่หึ
โอ้โฮ อา <chuckles>
บักใบบ่ซ้ำบักแตะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวจะพาคอยหัว
โอ้โฮนี่ เอฟ ซี แล้ว
ไอ้ข้องเราบ่ซ้ำบักแตะเลยโจรกะว่าพวกคนบักผีบักว่าก่อน
อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อา อันนั้นมี มีมีดนะครับ มี อ่า ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ว่าที่บ่จะเว้ากันเก้ากันก็หูสะเป่าเงาสามงอก็กันละลอย
มีมีดเก่า ๆ แล้วก็มี
โอ้ย
มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มีไอ้ ข้าวเหนียวนะครับ มีกระจกทีแสก ๆ มีน้ำกินนะครับ
พี่กินเอาอย่างนี้ก็ว่า
มีรีโมตมีไฟแช็กนะครับเอฟ
ก็
ซี นะครับ นี่เนาะ นี่นะ เกิดอะไรขึ้น อา
เอาลงมือทำนี่แบบว่า
<chuckles> ฮะ
อ่า
โอ้โฮ
มันต้องไปเรื่องข่าวนะ
ฮะ นี่นะครับ
สมัย
หือ <chuckles>
สมัยหัวสีไม่ใช่
ไป
สมัยสีสมัยหัวใจสมัยกาย
ไปกินข้าวให้อิ่มเลยไป
อ่า
อา
เออมันสมัยหัวใจสมัยหัวสีแล้วสมัยหัวใจละ
โอ้โฮ
ไปไปไทยโอ้จะไปทางหลังมาทางหลังก็บอกภาษาภาษาสหายก็มีเด็กก็สมัยกัมพูชากัมพูชากันว่ากันสิกุอัสมาฟัส
โอ้โฮ นี่ นะ
semua dia siapa kau tu tu semua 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 kau saya dia di terbang ke fas ke pun pergi sikit orang baik kau dua ke macam tu hayap yang
โอ้โฮ
tu
ฮะ
ก็มากันก็ปั๊ม ก็ปั๊มนี่ ปั๊มนี่ก็ปั๊มนี่นะครับ ก็ สวัสดีครับ
มี มีบัตรประจำตัวป่ะเนี่ย
พ่อ อาสวัสดีครับพ่อว่าจะกดไฟ
มี มีบัตรประจำตัวไหม
นี่ใส่บางมีก็ไป
เหรอ
ไปเห็นบ้านเราคนโจรเองเราบอกไม่ฮอดสี่ฮะ เองเนี่ยไล่สมัยฮอดสี่เกิดว่าจันทร์ชื่อเขาร้อยสี่บิดาชื่ออะไรทองดีสีนางซ้อนยมหาเมียคอย
อ่า อ๋อเหรอ
บ้าเบกน่ะหนาเอาไปแล้วโอ้ยบอกมาบอกมาบอกเอาไปเชื่องมันว่า
อ่า
มันคนโจรเองเอาไป
อ๋อ ท่าทางจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบเนี้ยนะ
เออบอกเอาไปเอาไปเชื่อง
เออกินซะกินเลยกิน กินข้าวซะกินข้าวซะ
ขอบขอบ กินข้าวครับ
อ่า กินข้าวซะน่าจะคุยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ
โอ้ยแล้วก็
<laughs> โอ้เขาเขาถ้าจะชอบอยู่นะ
มันไม่ได้ลอยไปแดง ตาเสียอะไรจ้า
เออ นะ ดูเนี่ยอย่าอย่าเอาไอ้นิกกี้ออกมาแล้วเนี่ย มันฟาดเลยเนี่ย
โอ้ยเอานี่ที่เอามาไม่เหลือหรอก
นักข่าวว่าเลย
เออ
บางคนเรียกผมเลย วันนี้ครับเป็นว่า
นะ
อันอันเตะบ่บ่ต้องต้องพวกกูไหม
ฮะ
เก้า
ละโอ้โห โอ้ <laughs> โอ้โห
อันเก้าก็เป็น
เออ
เก้า
อารมณ์ดีตลอด
อ่ะอ่ะอ่ะ
นะ
บอกโน่ไอ้คอยบอกโน่
เหรอ
ผู้แวนว่าไอ้โน่เก่งวัชระว่าบัวลิงลองสองสายเสือไปไปยัง
อ่า เอาไม่ได้ไม่ได้พกบัตรมาเลยเหรอเนี่ย
บ่พวกจะได้ว่าคือเมื่อกี้นี่กสิกะบุระ
เหรอ อยากจะรู้ไม่ใช่อะไรชื่อ
บอกมันกลับมันหายบอกวิ่งเอาไปหายบอกอัพเอาไปแล้ว
แล้ว ชื่ออะไรชื่ออะไร
ถ้ามันมีข่อยบอกไม้น่าจะเก็บแท้
เหรอ ชื่อ ฮะชื่ออะไรเนี่ย
นายสายหัวสีเกิดวันจันทร์ที่สองสิบห้ากรกฎาคม
ชื่อชื่อเออเขียนหน่อยเขียนหน่อย อ๋อ อะไรนะบือ
ชื่อซอซอซอ
เออชื่อชื่ออะไร
โอ้เขียนหนังสือก็เป็นด้วย
เป็นสิ
สม
สมัย
เอาสมัย
อ๋อสมัยอ๋อ นามสกุลนามสกุล
สกุล
อ่า อะไรเนี่ยเอ็กเอ่อดาวดาวดาวเนี่ย
โอ้สามดาว
อืม
สาวดาวส่วนส่วนละ
เหรอ
โอ้ตัวหนังสือสวยเด้อ
เอออันนี้เขาน่าจะจบหมอแล้วเนี่ยอ่านไม่ค่อยออกเลยเนี่ย
นะ ส่วนส่วนนะ อันนี้เป็นหมวกกันค้าเออ
อืม เหรอ
โอ้หอการค้า
อ๋
หมวกกันหมวกคือหมายหมวกอ่ะ
อ
เครื่องหมายเครื่องหมายหอการค้า
อ๋อเขาเป็นส่วนนะส่วนสิบนะ
อ๋อ
อ่าส่วนสิบนะ
เลขออกอย่างงวดนี่
บอกไป <laughs>
โอ้จะไปถามเลขเลย <laughs> อ่ะ
สามดาวร้อยเอกบ่เจ้าร้อยเอกบ่
อ่ะ
เจ้าคือ
บ้านสามดาวเออเขาบอกเราเอกเบอร์เรียกก็เป็น
โอ้นี่มันร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย
ร้อยตำรวจเอกบ่ร้อยตำรวจเอกบ่สาม
สามดาวเนี่ย อ่าหนึ่ง
เออ
ดาวนั่น
อ่า หนึ่งดาวก็ร้อยตี
อืมอ๋อหนึ่งอ่า
ร้อยอ๋อหนึ่งดาวร้อยตีรู้
เออสอง
ใช่ใช่รู้
ด้วย
ร้อย
สิ
สองดาวอะไรอ่ะ
ร้อยตีร้อยสองดาวก็ร้อยโทหรือเปล่า
ร้อยโท ว้า
เออ
อ่า
ร้อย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 ตี
อ่า
คือมีปากกา
เออสอง
ฮะ
ฮะ
สองดาวอันนี้
สองดาวร้อยโทร้อยตำรวจโทเห
หนึ่งวันวัน
อ่า
รอ
เอาสองดาวโทโท
ร้อยตำรวจโท
เอาไปนี่ร้อย
ร้อยตำรวจเอกก็สามดาว
เอา
อ่าอยู่ในหมวกกับสามดาวคุณเด้อ
อ่าหนึ่งหนึ่งดาวมงกุฎครอบล่ะ
เฮ้ยมันก็ข้อพันตีพอแล้ว
อ๋อรู้อีกเนาะนะ <laughs> เออ
ว้าว มงกุฎครอบกับพันตีคุณเด้อหูจัก
โอ้แม่แล้ว
โอ้
โอ้ เลขออกหยัง
แล้วเจ้าก็ถามเจ้าเนี่ย
ฮะ
เลขเลขออกหยัง
ฮะ
เจ้าเลยกูจักคือคอยเงินละโอ้
โอ้
โอ้ไม่
ไม่ตายละ
เอาอันบอกใบเนี่ย
อ่า
คือมีปากกานำ
เอาแต่ก่อนแต่
เฮ้ยคอยก็ซื้อเอาแล้วคอย
แต่โอ้ก็ซื้อเอาเนาะก็มีตังค์ก็สิอย่างเงี้ย
เก้า
ไม่มีก็ขายขายไก่ไม่มีไก่ก็ซื้อเอาเลยสิ
เก้าอีหยัง
อ๋อ
ไม่มีก็ขายไก่ไม่ไก่ก็ขายก็คนกลางอ่ะอ่ะบ้านไก่
อ๋อเหรอ โอ้โห
อืม
ยังไงเนี่ย
แล้วสิไปใส่โต
อ่า
โอ้ยจะไปบ้านบางหน้าใจ
จะไปบ้านบางนาวอีกแล้วเนี่ยเออ
ไปมาบ้านบางนาว กินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปเหรอ
เออ
โอ้ยบ่ไปแล้วก็โอเคแล้วข่าวก็ไม่บ่ไปแล้ว
อะ
โอ้เห็นสาวงามแล้วบ่ไปแล้วตอนนี้
ก็ซื้อไปอืม
อ๋อเหรอเอางามใช่เลยคนเนี้ย <laughs>
ไปไป มาได้แล้ว แล้ว
ผู้
เออ
กาเพียเขากา
ใดสาวงาม
เออ
พ่อพ่อลูก พ่อลูกผีอยู่ว่า
ฮะเหรอ
รถตำรวจมายังเหรอ
แล้วกาเพียเขากาพ่อพ่อฤาษี
อ๋อ อืม
พ่อพรหมนาสาผู้นัง
ออกมานี่ เมียหูจักอยู่บ่
พ่อฤาษีด้วยต้องมี
อันนี้มันย่ามพระนี่
โอ้ยเมียคอยก็หูจักขนาดมันเจ้าบ่
ฮะโอ้โหอ้าว
ว้าว คอยสิมาเป็นเมียเจ้าได้จังใด
<laughs>
ฮะ
ฮะ
โอ้ยมันลงไปหมดแล้วมันทำอยู่ก้อยน้อย
เอาล่ะ โอ้โห
ลูกเมียหูจักอยู่บ่ออกมา
เออไม่ใช่หนีหนีลูกเมียมาหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่ลูกเมียออกมาบ่
ว้ายนี่ขนาดจะเอาเมียน้อยอย่างนี้ฮะ
อืม นะ
จะเอาเมียน้อย
นี่ไม่ ยายด่าได้นะถ้ามันจะถ้ามันลาดเองเนี่ย
โอ้โห
อืมพ่อผมน่าจะรู้สีเองล่ะโอ้ยเอาสนุกบ้านดูนพุ่นแล้วก็เออค่ะ
อ๋อเหรอ โอ้โห
โอ้เมียหลายแท้
เออ
โอ้ยลายสามร้อยกว่าคนพุ่นเมีย
เมียสามร้อยกว่าคน
โอ้เหรอ
เฮ้ยเมียคนจะที
จะไหวหรือเปล่าเนี่ยดูจากสภาพแล้วเนี่ย แล้วมันจะไปเลี้ยงเขาได้เหรอหากินแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ย
เขาเลยแล้วเลี้ยงเอง
ฮะ
ไม่เลี้ยงก็ได้เจ้า
หากินแบบบุฟเฟ่ต์จะเลี้ยงเขาได้เหรอ โอ้โห
แล้วมันเลี้ยงรอดเมียเองรวยรวยเออเมียเอง
ใช่ดูทรงผมนะ